วันนั้นก็โชว์ก็มีปัญหา ซาว ซาวถูกบีบอัดตัด ตัดกระทันหัน ซึ่งถามว่าเราเราคิดว่าเป็นเพราะพ่อไหมไม่ได้คิดหรอกเราเรา เราก็คิดในใจว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรนะ พอหลังจากนั้นมาเรากลับมามาบ้านครับ เอาพญาเอามามารับพ่อปู่พญานาคเนี่ย ตัวพญานาคเนี่ยมาทำการแสดง ก็รับมาถึงวันนั้นมาปุ๊บมาถึงวันนั้นเราก็ เราก็มาถึงงานใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ แนทนึกภาพไปว่าตอนนั้นน่ะแนทแนทไปต่อต่อหัวต่อหางกันตรงไหน ได้ตรงข้างล่างเวทีครับ ต่อหัวต่อหางข้างล่างเวที แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่ตังเหงื่อแตกพลั่กเลย ผมก็ก่อนมางานผมหงุดหงิดอีกแล้ว เหมือน อ่าอ่านี่นี่ ผมเอาเขาขึ้นรถที่บ้าน พอเอาเอาขึ้นรถปุ๊บ หงุดหงิดมากแบบเป็นเพราะยังไม่จุดธูปไงเรากะว่าเราจะไปจุดธูปไหว้ที่โรงลิเกหงุดหงิดมากเป็นไรวะเป็นไรวะหงุดหงิดจัดเลย แต่พอรถขับเอาตัวพ่อพญานาคออกจากบ้านปุ๊บ อารมณ์เราเป็นปกติ แม่แม่ก็หงุดหงิดแต่แม่กลับมาหัวเราะเหมือนเดิม พอมาถึงงานเรารู้แล้วว่าเป็นเป็นเพราะอะไรเราว่าเราไม่จุดธูปไหว้เขาแค่ต้องการให้ให้เรารู้ว่า เขามีนะ ต้องต้องต้องไหว้เขานะอะไรเงี้ย พอมาถึงงาน ไหนก็จุดธูปไหว้ครับพอไหว้ปุ๊บแล้วเป็นปกติเลย แต่พี่ตังอ่ะเขาเขาเดินเข้ามาทำ เขายังไม่จุดธูปพี่ตังครับทุกคนพี่ตังอ่ะเหงื่อท่วมไปทั้งตัวเลยพี่ตังแบบหัวหน้าผมเป็นอะไรผมเหงื่อแตกผมเหงื่อท่วมแบบไปทั้งตัวเลยพี่ตังก็เลยต้องเอาจุดธูปมาไหว้ก่อน นะครับทุกวันนี้ก็คือเวลาทุกครั้งที่ก่อนเวลาก่อนที่จะต่อตัว ต่อหัวต่อหางเนี่ยเราจะจุดธูปไหว้ก่อน แล้วก็ก่อนที่น้องๆทุกคนจะออกไปรำชุดสัปปะนาคาเนี่ยพญามุจลินเนี่ยก็จะ จุดธูปไหว้ก่อนทุกครั้งนะครับนางรำในโชว์ไม่ว่าจะเป็นน้องไทยที่เป็นคนเชิดต้องหมดเลยแล้วน้องไทยบอกว่ารำวันแรกพี่แนท หนูเหมือนหนูขยับมือขยับเท้าไปเองอะหนูแบบหนูแบบกระโดดเองอะไรอย่างเงี้ยอืม ถือว่าถามว่าใครเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ผมเชื่อและผมเชื่อมีอยู่จริงและหลังจากนั้นมาทุกคนเชื่อไหมทุกงานโชว์ไม่เคยผิดพลาดเลยซาวออก อย่างดีละเมียดละไมออกเสียงเต็มไม่เคยมีปัญหากระหึ่มเสียงออกเต็มที่ เดี๋ยวไฟก็ลนอีกนะคุณแนท ไม่หรอกจ้าไม่หรอกลนอะไรอ่ะไม่ลนหรอก ครับผมเดี๋ยวฉันจะได้ดูเรื่องโกมินเนี่ยที่ที่สิบคืนครับ เตรียมไว้แล้ว ไม่เชื่อไม่สัมผัสได้อ่าผมผมผมเชื่อครับผมเชื่อ ผมเชื่อแล้วผมเชื่อว่าที่เขาที่ที่ที่เขาเป็นเนี่ยที่ที่หลายๆอย่างที่มาติดขัดในช่วง แล้วเพราะว่าเขาอะอยาก จะมาทำการแสดงร่วมกับเรา แล้วเขาคิดในใจว่า เออทำพ่อมาแล้วอะคือเหมือนเอามาแล้วทำพ่อมาแล้วอะทำไมไม่ไม่เอาพ่อมาโชว์อะไรอย่างเงี้ย และเขาก็ยิ่งใหญ่มากๆพอมาโชว์ปุ๊บคือยิ่งใหญ่มากคือ มันหาโชว์กบ กบโชว์สัปปะนาคาพญามุจลินยากมากครับ ถูกต้องครับ เราจะรู้ด้วยตัวเราเอง เราไม่สามารถไปพูดให้ใครว่า ไม่สามารถไปพูดให้ใครฟังว่า เฮ้ย มันเรื่องจริงนะ ไม่ เราพูดไม่ได้ ทุกคนต้องมารับรู้ด้วยตัวเอง อย่างมีพี่ท่านหนึ่งเขาเป็นผู้สนับสนุนนะ อันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง เขาเป็นผู้สนับสนุนในการสร้างตัวพญานาคตัวนี้ วันเขาบอกว่าวันที่ผมเอาไปโชว์วันแรกอะ เขาป่วยเลย เขาป่วยเลย เขาบอกว่าพี่ป่วยโดยโดยที่พี่งงๆอ่ะ เขาเขาเล่าให้ผมฟังอ่ะ พี่ป่วยโดยที่พี่งงๆ เอ่อ เขาผมก็เลยบอกว่างั้นพี่ต้อง ต้องจุดธูปบอกกล่าวเขาหน่อยว่าพี่ทำมา เอ่อ พี่ทำมาแล้วคือพี่เป็นคนทำมา แต่พี่ขอยกกรรมสิทธิ์ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของผม เขาพอเขาจุดธูปปุ๊บพี่เขาหายป่วยเลย นี่คือสิ่งที่ เล่าเป็นวิทยาทานนะครับผม ไม่ได้ไม่ได้มาชักจูงอะไรนะ ทำทำพญานาคถึงสุขค่ะ พี่ยาชอบใช่ไหมโชว์ชุดพญานาค น้องไทยเนี่ย คือตอนมันเป็นอย่างงี้ครับ น้องไทยเนี่ยตอนจุดแรกเลยคือผมกะว่าผมจะเอาน้องไทยมาแค่โชว์หัวพญานาคคือเหมือนให้ให้เอาเอามาเชิดอะไรอย่างเงี้ยครับผม เอาอะไร
อุ้ย หมอน หมอนแม่ อันนี้
อืม
อันไหนอีกแม่ ผ้า <laughs> อะไรพี่นุพี่แนท
เออ
อันนี้ แล้วบอกอะแม่ บอกอะ
อะไรอะไรพูดมันให้ชัดหน่อยตอง
พี่แนท ไม่ต้องพูด
<laughs>
เอาอยู่ไหนอะ
ดึงเลยลูกดึงดึงหนูดึงดึงประตูหน้าเลย
ไหนอะ
ทีเดียวเออ
เนี่ย
น้องตองครับ น้องน้องตองมาเอามาเอาของให้ให้คุณแม่ ก็ถ้ามีเวลาจะไปจะไปไหว้กันครับ น้องไทยเนี่ยคือชอบที่สุดค่ะร้องไห้ตั้งแต่งานไหว้ครูแล้วโอ้ผมร้องไห้น่าดูเลยแต่งานไหว้ครูลุงโจ้อะไรอยู่ในรถอ๋อครับผม ก็ผม อืม ยังไงดีอะเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องอะไรนะ ผมลืมไปละ อ๋อบอกว่าก็ทำให้ทุกอย่างมันลื่นไหลมาแล้วแล้วแล้วก็น้องไทยเนี่ยตอนแรกผมจะหาเขามาแค่เชิดเชิดแบบพนักงานสองงานแต่พอพอโชว์มันออกปังปุ๊บไทยนำได้ ไทยนำได้ไทยนำโชว์ได้ดีแล้วก็ไทยยังช่วยผมแต่งหน้าได้ในเวลาที่ผมแบบทำหลายๆอย่างใช่ไหม แต่งหน้าให้ผมได้นำโชว์ได้แล้วเขาช่วยผมคิดโชว์ได้และน้องไม่เคยขี้เกียจเลยผมก็เลยว่ามันก็กลายเป็นว่าไทยก็ถ้าวันไหนไทยไม่มีงาน ไม่มีงานแต่งหน้า หนูก็ มามามาที่งานพี่นี่แหละ มาช่วยกันรำมาช่วยกันคิดโชว์มาช่วยทำตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยเขาก็ได้เลยพี่แนทอะไรเงี้ยครับผม ไม้ไหนอะ <laughs> ชิ้นท้ายถึงไหนแล้วบิว โชว์ดีขนลุกใช่ไหมครับพี่นุ้ยเนี่ยครับพี่นุ้ยเนี่ยเป็นเป็นผู้ เราต้องยกความความดีความชอบให้กับพี่นุ้ยนะครับผู้ ผู้สนับสนุนผู้สมทบทุนนะครับ มือไปโทนผู้สมทบทุนสร้างพญานาคองค์นี้นะครับ สุดยอดมากๆครับ คือทุกอย่างมันเป็นมันเป็นมันมันเป็นอะไรที่อ๋อแล้วก็อย่างนี้ผมอะ วันนั้นผมไปซื้อชุด เราถึงประมาณหกโมงนะพี่รีบๆมานะรำสองทุ่มนะ ดูถึงเอ่อวันนั้นผมไปดูชุดโชว์กันชุดโชว์สัปปะนาคานี่แหละ ดูชุดโชว์ปุ๊บหาสีร้านนี้หาสีไม่ได้ หาไม่ได้แต่พอพอไปถึงร้านหนึ่งปุ๊บมีทุกตัวเลยก็คือสีแล้วถูกใจมากทุกอย่างคือดี perfect ไปหมดเลย แล้วผมก็เดินไปผมก็คุยกับพี่ตัง แล้วตัวพญานาคเราเอาสีอะไรเดี๋ยวพี่ผมเดินไปเจอผ้าสีหนึ่งผ้าตัวสีพญานาคที่เราทำทุกวันเนี่ยเป็นสีเขียวเข้มบึกเลยแล้วก็แล้วก็สีคู่สีทองผมเดินไปเฮ้ย อยู่หน้าร้านเลยอ่ะโดยที่ไม่ต้องถามเขาเลยว่ามีผ้าแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยแล้วคือผ้าเป็นสิ่งที่ผมต้องการเลยผมหันไปผมเอาผมผมพูดผมเอาเนี่ยเอาสีสองสีเนี่ย เราไม่ต้องเลือกเลยผมซื้อ สีตัวพ่อพญานาคภายในหนึ่งนาทีอ่ะ คือมันลื่นไหลมากๆครับ ใช่ครับปู่เลือกไว้แล้วถูกต้องครับอันนี้คือเรื่องจริงนะอันนี้คือเรื่องจริงนะนี่เราบอกก่อนเรื่องจริงนะ เรื่องจริงนะ <laughs> ไม่โกหกนะและไม่ได้ชักจูงด้วย จริง ผ้าเลือกเจ้าของ ใช่ครับผมไปดูที่พาวรัตเพราะว่าพาวรัตคนมันเยอะใช่ไหมทุกคนเราก็จะดูนู่นนี่ดูดูเครื่องประดับหรือว่าอะไรก็ตามดูนู่นดูนี่ดูนั่นแต่ โชว์ชุดพญานาคเลือกง่ายมากเหมือนเขาเลือกไว้แล้ว แต่พอเอามาทุกอย่างคือ smooth ไปหมดเลย ชุดลำเข้ากับองค์ปู่ค่ะใช่ครับ ผม เอ่อมีศิลปินในทีมงานไปช่วยกันซื้อแล้วก็ไปช่วยกันเลือกแต่ไอเดียทุกอย่างหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยทุกอย่างคือเนี่ยมันมาแล้วปู่มาแล้วทุกทุกอย่างคือมันเกิดจากความคิดที่เราเราเลือกไว้เลยเราหาไว้อะไรเงี้ย มันเกิดอะไรเกิดว่าหลายๆอย่างเกิดอะไรขึ้นหลายอย่างทุกคนในวันในวันที่วันไหว้ครูเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหลายๆอย่างมากๆครับ เกิดอะไรขึ้นหลายๆอย่างมากๆแบบไม่ว่าจะเป็น เอ่อ น้องโฟก็ น้องโฟก็เล่นลิเกดีผิดปกติ คือน้องโฟเล่นในเมืองในเมืองพญานาคใช่ไหมเขาดุผิดปกติ ผมก็บอกว่าโฟเล่นลิเกดุผิดปกตินะแต่วงเล่นลิเกดี บอกว่าเล่นเล่นดุดีเลยบอกว่าพี่ตังอะ top form ไปแล้วแหละพี่ตังเขาเล่นเป็นเหมือนอยู่แล้วแหละแต่โฟบอกว่าโฟโฟเป็นคนนิ่งๆอะแต่วันนั้นโฟเล่นดุดีพี่ชอบอะไรเงี้ยบอกผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าผมดุขนาดนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยอืม วันนี้เรื่องดำดงครับพี่หนูเล็ก นุ่นเขาลำครับอันนั้นเป็นการลำนภาสเพลงนภาสที่งานไหว้ครู องค์ลงใช่องค์ลง องค์ลง เดี๋ยวจะได้ดูกันอีกนะรู้ป่ะทุกคน อืม สวัสดีครับ เลือกเองทุกอย่าง ทำคิดกำกับเองเก่งจังค่ะขอบคุณครับพระเอกคนซื่อก็สุดยอดเลยค่ะเหรอคะ หัวหัวจะระเบิดอยู่แล้ว